ມື້ນີ້ກໍພໍດີໄດ້ເຄື່ອງມາໃໝ່ເນາະ ເປັນລຳໂພງສຳລັບຕໍ່ນົກເນາະ ກຳລັງຫາກັນໄປເອົາມາເນາະ ຝາກມາຈາກທາງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ກໍຊິມາແກະກ່ອງໄປເບິ່ງພ້ອມກັນເລີຍເນາະວ່າທາງໃນມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ແລ້ວກໍຕົວເຄື່ອງຂອງມັນຊິເປັນແບບໃດເນາະ ດຽວໄປແກະເບິ່ງພ້ອມກັນເລີຍເນາະ ແຕ່ມັນສຳຄັນຫຼາຍເນາະ ເวลาเราไปเดินป่าบ่ไปออกล่าออกหยัง เราก็ใส่เสียงใส่หยังโหลดเสียงมาใส่เนาะ ต่อได้หลายชนิดบ่ว่านกบ่ว่าตัวกระรอก ไก่ป่าเนาะ นกเขานกหยังเราก็สามารถต่อให้มันบินมาหา เพื่อว่าเราสิดักเอาเนาะ โอเค อันนี้ก็ตัวเครื่องมันเนาะ เป็น เป็นภาษาจีนเนาะ อันนี้เป็นรุ่น สอง วาย เนาะ ทู วาย Audio เนาะ E แปดเก้าแปด เนาะ จะมีอยู่กล่องก็จะมีสีเป็นลายทหารเนาะ ลายพรางกับสีดำเนาะ แต่ว่าที่เราสั่งมาก็จะเป็นสีลายลายพรางลายทหารเนาะ เพื่อว่ามันสิกลมกลืนกับธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าทางในมันมีอิหยังแหน่ มีของแถมอิหยังแหน่เนาะ อ่า แกะออกมา โอเค พร้อมกันเลยเนาะ อืม น่าจะนี้จะเป็น เขาเจ้าน่าจะเช็คเครื่องก่อนส่งเนาะ เพราะปกติตัวนี้มันต้องอยู่ในถุงเนาะ ใส่ซาก ใส่ซาด โอเค นี่กันเนาะ อันที่สองเป็นรีโมทเนาะ รีโมท อันที่สามก็จะเป็นตัวลำโพงเนาะ ลำโพง โอเค ตัวลำโพง มีเป็นสายชาร์จเนาะ บนสายชาร์จแล้วก็มีเมม เมมโมรีใส่อยู่นี่เนาะ นี่จะเป็นน่าจะเป็นสายสะพายเนาะ สายสะพาย จะเป็นนี่จะเป็นถุงเนาะ ถุงก็จะมีสายสะพาย จุดนี้น่าจะเป็น มองใส่ ใส่กับอ่ารีโมทใส่อยู่นี่เนาะ รีโมทถ่าน ถ่านจะเป็น สอง สาม เอ สิบสอง โวลต์เนาะ ถ่านออกมา มีแถมมาตึกอันเดียวเนาะถ่านเนาะ Memory บ่มี มีแต่ส่ำนี้เนาะ นี่เป็นกล่องเบิดแล้วเนาะ ถือว่า ได้อันที่หนึ่งก็จะเป็นถุงเนาะ อันที่สองก็จะเป็นสายชาร์จ อันที่สามก็เป็นสะพาย อาจจะเกาะนี่สะพายเนาะ อันที่สี่ก็ตัวลำโพง อันที่ห้าก็รีโมทเนาะ มีสเปคอีหยังเพิ่มอีกบ่ อยู่กับกล่องสเปค เพราะหากก็สั่งมาครั้งแรกเห็นอยู่ Facebook เนาะ เป็นภาษาจีนหมดเลย บ่บ่มีคู่มือบ่มีหยังเนาะ บ่มีปึ้มคู่มือบ่มีหยัง แต่เขียนว่า ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เนาะ Open from here เปิดที่นี่เนาะ มีตัวอื่น อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าภาษาหยัง บ่มีสเปคบ่มีหยังเนาะ เขียนนี่ว่าฟังก์ชันดีไซน์ อันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นหยัง น่าจะ Memory Card ตัวนี้ แล้วก็น่าจะชาร์จ ยู เอส บี ได้เนาะ ใช้ ยู เอส บี ได้ เขียนนี่ว่าพัน พันนี่บ่แน่ใจว่ารีโมท มีรูปรีโมทเนาะ น่าจะพันเมตรบ่เนาะ พันเมตร สามารถเชื่อม สามารถใช้รีโมทกับตัวเครื่องนี้ประมาณพันเมตรบ่เนาะ อันนี้บ่บ่แน่ใจเนาะ แล้วก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้เนาะ อืม บลูทูธได้เนาะ อืม น่าจะซื้อพวก memory มาใส่ในตัวนี้เนาะ เราเราต้องเพื่อบ่อยากใช้ควบคู่กับโทรศัพท์เนาะ เราซื้อ memory ตัวน้อยนี่มาโหลดเสียงสัตว์เสียงนกเสียงหยังใส่แล้วก็เอามาใส่จุดนี้เนาะ เดี๋ยวสิเปิด test เบิ่งเครื่องเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง test รีโมทก่อน มันมี off on เนาะ เปิด ถือว่าใช้ได้รีโมทเนาะ มีมีไฟขึ้นเนาะ ยันแล้วมีไฟขึ้น นี่จะเป็นเสาสัญญาณเนาะ หางกุ้งอาฮา น่าจะใช้ควบคู่กับตัวนี้เนาะ เวลาเราใช้ โอเค ลองเปิดเบิ่งเครื่องก่อนเนาะ เปิดเครื่อง นี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ดีไซน์ ดิจิดิจิตอลเนาะ ไซเพย์ บลูทูธ อีโค โหมด เน็กเนาะ วันออ พาสเพย์เนาะ off on น่าจะเปิดตัวนี้เนาะ ลองเปิดมึงเนาะ มีแบตมีไฟแล้วบ่นี่
Bluetooth mode.
โอเค ດຽວເຮົາເອົາບໍ່ມີ memory ໃສ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງ ລອງຟັງ F F M ເບິ່ງເນາະ ໂໝດໜ້າຈະເປັນຕົວນີ້
F M mode.
ສຽງແຮງຊິບຫາຍເລີຍເນາະ ດຽວນີ້ ຢຸດ ສະແກນຊ່ອງຢູ່ໃສວະ ລອງເບິ່ງໃຊ້ເບິ່ງຣີໂມດເບິ່ງເນາະ ເນັກເບິ່ງເນາະ ຢຸດ ເປີດ ໃຊ້ໄດ້ເນາະ ລົດສຽງ ເພີ່ມສຽງ F M มันได้เท่าใดแปดร้อยเจ็ดสิบห้า แปดเจ็ดห้า บ่ฮู้ว่า มันค้นหาอยู่ไสเนาะ ค้นหา เป็นคลื่นของอ่าวิทยุเนาะ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าของใหม่เนี่ยปานลิงในหมักพร้าวว่ามันใช้จั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็สิสากไว้ก่อนเนาะ สิสากไว้ก่อนแล้วสิไปเสาะหา memory มาใส่ แล้วสิโหลดเสียงนกเสียงหนูเสียงกระรอกกระแต เสียงไก่ป่าเข้าเบิ่งเนาะ แล้วสิเอาลองไปใช้งานเบิ่งว่ามันสิใช้ได้ดีได้ผลส่ำใดเนาะสำหรับสายล่าเนาะ ไปต่อนกต่างๆเนาะ เพราะว่าเบิ่งตามรีวิวอยู่ใน YouTube ก็ค่อนข้างที่ว่าเสียงจะแรงแล้วก็ใช้ได้ไกลนะอีกอย่างที่ว่าตัวนี้มันสบายก็คือมันมีรีโมท เราซุ่มอยู่เราอยากให้มันหยุดหรือให้อยากให้มัน มันหยุดมันเล่นต่อก็สามารถควบคุมอยู่ในรีโมทเลยเนาะ คิดว่าน่าจะสะดวกสบายกว่าลำโพงรุ่นอื่นๆ ที่ว่าเราเราไปซุ่มอยู่ซาวสามสิบเมตรหรือสี่ห้าสิบเมตรเนาะ อาจจะควบคุมบ่ได้คันใช้บลูทูธก็คันซาวสามสิบเมตรนี่ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระยะห่างของบลูทูธเนาะกับตัวลำโพงระหว่างโทรศัพท์กับลำโพงนี่เนาะ แต่ตัวนี้ก็เบิ่งก็ค่อนข้างโอเคเนาะก็แล้วแต่เราสั่งเนาะเพราะว่าบางบ่อนเราสั่งมามันก็สิมีแถม memory มาให้เนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่ ຕາມທີ່ເຂົາເຈົ້າຣີວິວມັນຈະສາມາດໃສ່ໄມໄດ້ເນາະ ໄມໄດ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ແນ່ໃຈວ່າລຸ້ນນີ້ມັນແຖມໄມບໍ່ເນາະ ແຕ່ມັນລຸ້ນມັນມີລຸ້ນໜຶ່ງທີ່ວ່າຈະໃຫຍ່ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ເນາະ ໃຫຍ່ກว่านี้มันจะมีไมค์แถมมาให้เนาะ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ນີ້ບໍ່ບໍ່ມີເນາະ ດຽວໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຊິໃຊ້ງານໄດ້ຫຼືແບັດເຕີຣີມັນຊິທົນຄືເຂົາເຈົ້າໂຄສະນາບໍ່ ກໍໄປເບິ່ງຕົວຈິງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າກໍບໍ່ເຄີຍໃຊ້ມາມາກ່ອນຈັກເທື່ອເນາະ ໂອເຄເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບລົງສ່ຳນີ້ເນາະ ເລື່ອງລາຄາແລະຫຍັງກໍສາມາດຄົ້ນຫາເບິ່ງໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ມາກໍແຕ່ລະຮ້ານມັນກໍບໍ່ຄືກັນເນາະ ບາງຮ້ານມັນກໍມີຂອງແຖມຫຼາຍຢ່າງ ເປັນ memory ເປັນຫຍັງບໍ່ໄປຊີ້ນະ ມັນກໍຊິໄດ້ລາຄາທີ່ວ່າສູງເກີນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຖ້າວ່າໄດ້ແຕ່ຄືແບບນີ້ລຳໂພງໄດ້ແຕ່ຖົງໄດ້ແຕ່ສາຍຊາດຫຍັງຕ່າງໆ ແບບຊີ້ນະ ກໍຊິໄດ້ລາຄາທີ່ຖືກໆລົງເນາະ ແຕ່ວ່າທຸກຢ່າງເຮົາກໍ ยู เอส บี ที่เรามีแล้วนะเราก็เสียบนี่เนาะ ถ้าบ่มี ยู เอส บี ก็เอาไมไมโครเนาะ ไมโครที่ว่าเป็น memory เนาะมาเสียบใส่นี่ได้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็สิขอจบลงส่ำนี้เนาะ โอเค ขอบใจหลายเด้อเนาะสำหรับผู้ที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปเนาะ เพื่อว่าสิได้เป็นคลิปเฮานำใช้จริงเนาะ ที่ว่าเฮาเอาไปต่อจริงว่าນົກມັນสิเข้าบ่ มันสิเสียงแรงบ่ นกมันสิได้ยินบ่เนาะ ก็เบิ่งนำกันอีกทีหนึ่งเนาะ เอาขอบใจหลายเด้อเนาะ